เจ้าหน้าที่นะคะ ที่เขาลงแพไปช่วยนำน้ำนะคะ น้ำน้ำดื่มอะไรจาก ค่ะเดี๋ยวรอก่อน ปานก่อน
เอาไปทางนี้
ท่านแขกผู้มีเกียรติและก็ปีปีจากทหารเจ้าหันหน้า พอเดินหน้ามา
เอาละอ่ะ เอาไปเอาไป จ้าได้ฝักไปจ้าห่อกันในหน่อย ห่อกันในดันดันดันไปก่อนดันไปก่อน ฝักฝักไปฝักไปจ้าแล้วเดี๋ยวจะมาลงแก
ดันเข้ามาใกล้ๆหน่อย
หนักดีแกนะลงแกข้าตัวเดียวอ่ะ แต่ว่าเราต้อง
เก็บไปก็เก็บ แม่ไหนเต็มแล้ว
ว้า